เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Atom Kenshiro นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวคอนเทนต์หลังๆเนี่ยผมจะพยายามแนะนำ สอนผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าอาจจะผู้เล่นที่กลับมานะครับ มาดูคลิประหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากการรับชมคลิปของผมนะฮะในคอนเทนต์ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะฮะ ส่วนคลิปสอนเล่นอาชีพก็ยังคงทำเหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำอาชีพที่ช่วยให้ผมนั้นสามารถเล่นเกมนี้ได้มากว่า สอง ปีแล้วนะครับ ว่าผมผ่านอาชีพประมาณ ห้า ตัวละครตัวเนี้ย ที่ทำให้ผมแบบมีของจนทุกวันนี้ได้อะ มีตัวอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็จะเป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับ แล้วก็เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่นะครับผม ก็ถ้าไม่อยากเสียเวลาเนี่ยเราก็ไปลองดูกันดีกว่านะครับ สำหรับตัวแรกนะครับก็คือตัว Ranger นะครับ ซึ่ง Ranger เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นง่าย ตีไกล แล้วก็เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่นะครับ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเป็นครั้งแรกๆนะครับ เพราะว่า Ranger เนี่ยมันเป็นตัวที่ฟาร์ม low tier ค่อนข้างง่าย มี skill โปรยฝน skill ยิงที่รัวมากนะครับทำให้ตัวแบบ low tier เนี่ยมันตายไวแล้วเราอ่ะเป็นตัวละครที่วิ่งไวที่สุดในเกมแล้วนะครับ ถ้าสมมุติเราไม่มีแบบ ถ้าเราแบบเก็บอาวุธวิ่งกันนะจะวิ่งไวที่สุดในเกม แต่ข้อเสียของ Ranger เนี่ยมันคือเอออาจจะต้องพึ่งยามานาถาวรนะครับ ส่วนเรื่องของยามานาถาวรเนี่ยผมจะไปอธิบายในคลิปถัดไปนะครับ ว่ายามานาถาวรเนี่ยมันคืออะไร ถ้าตอนนี้ก็อาจจะหันไปใช้ของตัวน้ำหอมวิญญาณก่อนเพื่อในการ ดูดซับมานาหรือว่าจะใส่ add-on เป็นดูดมานาก็ได้นะครับ ต้องบอกตอนนี้ก่อนว่าตัว Ranger เนี่ยถ้าจะให้ผมแนะนำจริงๆเนี่ยสำหรับคนเริ่มแรกเนี่ยคือ Ranger สืบทอดนะครับ เพราะว่า Ranger สืบทอดเนี่ยเป็นเป็นตัวที่เข้าใจไม่ยากสามารถเล่นแป๊บเดียวก็เข้าใจแล้ว แล้วผมก็ทำคลิปไว้แล้วด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ย กดเข้าไปดูในช่อง YouTube ของผมนะครับ Atom Kenshiro แล้วก็เข้าไปดูคลิปที่ผมสอนเล่นได้ ส่วนถ้าเกิดใครบางคนเนี่ยสนใจ Ranger Awake เพราะว่าชอบ พี วี พี เนี่ยก็สามารถไปดูได้เช่นกัน เพราะว่าผมก็ทำไปแล้วนะครับ ทั้งสองสายนี้เลยนะฮะ ก็ถ้าให้ผมสรุปสั้นๆสำหรับ Ranger นะครับ คือมันเป็นตัวที่เอ่อเป็นตัวละครเก่านะครับ เป็นตัวยุคแรกๆเลย แต่ว่าก็ยังคงสามารถเล่นได้อยู่ เป็นตัวที่ผม รักเป็นพิเศษเลยนะครับ ผมก็เลยเอามา เป็นตัวเริ่มต้นคลิปนั่นเองครับ สำหรับคะแนนของตัว Ranger เนี่ยผมมองว่า ให้ให้สักเอ่อ สี่ดาวแล้วกัน สี่ดาวสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เอาไว้ฟาร์มหายาเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัว Ranger นะครับผม ไปดูตัวต่อตัวต่อไปกันดีกว่าครับ สำหรับตัวต่อมาก็คือตัว Musa Awake นะครับ ต้องบอกก่อนว่า Musa Awake เนี่ยเป็นตัวแรกสุดที่ผมเล่นในเกมนี้เลย ซึ่งมันเหมาะกับมือใหม่ที่สุดผมผมพูดตรงนี้เลยนะว่าผมคิดว่ามันเป็นตัวที่แบบเหมาะกับมือใหม่ที่สุดแบบที่สุดจริงๆอ่ะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ถ้านึกอะไรไม่ออกอ่ะก็แค่ไถข้างไว้เดินข้างคลิกซ้ายคลิกขวา มันแบบชิลมากอ่ะแล้ว skill ที่เหลือเนี่ยมันมันแบบมันจำง่ายเว้ยขึ้น E ลง E ขึ้น F ลง F Shift F Shift Q อะไรเงี้ยมัน มันมันคุยกันง่ายสำหรับตัว Musa Awake นะครับ แต่ข้อเสียคือมันจะต้องใช้ยามานาถาวรอีกเช่นกัน คือจริงๆอ่ะทุกสมัยเนี่ยนะ ทุกตัวละครเนี่ยมันต้องใช้ยามานาเหมือนเหมือนกันหมดเลยเว้ยเพราะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช้เนี่ยมันจะฟาร์มค่อนข้างที่จะลำบากเลยทีเดียวเนาะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือตัว Musa Awake ครับ นอกจากว่ามันจะเป็นตัวที่ฟาร์มมอน low tier ได้ดีแล้วเนี่ย มันยังสามารถ เอาไปเล่น พี วี พี ได้ด้วย ซึ่งบอกว่าไอตัวเนี่ยนะ คือ เรียกว่าไงดีอะเป็นตัวที่ครบสูตรเลยครับ ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของมันเลยก็คือ ถ้าไปลงแบบพวก high tier จ๋าๆผมมองว่ามัน มันยังไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ มันยังมีตัวอื่นที่แรงกว่ามากเนาะ ถ้าสมมุติว่าพูดถึงแค่ว่าเราฟาร์มเซนทอร์โพลี่ฟาร์มหายามาถาวรอะมูซาเนี่ยเป็นตัวที่เล่นสบายเล่นง่าย แล้วก็ขยะเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะนะครับ พอๆกับ Ranger หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ สำหรับมูซาเนี่ยถ้าเรื่องของการให้คะแนนเนี่ย ผมอาจจะให้สักประมาณห้าดาวเลย จริงๆมันแบบ สี่จุดแปด ดาว ห้า ดาวอะไรเงี้ยแบบ ห้า ดาวเลยดีกว่า เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบดีมากๆจริง อาจจะดูดเลือดน้อยไปหน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เพราะ low tier มันไม่ค่อยเสียเลือดอยู่แล้วอะ เนาะประมาณนั้นแล้วกันครับ ห้า ดาวสำหรับ Musa Awake ครับผม เอาละครับก็มาถึงตัวที่สามของเราแล้ว ต้องบอกก่อนว่าตัวที่สามเนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเกือบจะดีที่สุดในเกมแล้ว จริงๆอ่ะในใจผมอ่ะตัวเนี้ยเป็นตัวที่ดีที่สุดในเกมเลย ติดข้อเสียเพียงแค่ข้อเดียวเว้ยคือชุด flare แม่งทำมาแบบไร้ประโยชน์อ่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเห็นป่ะร่างสัตว์อ่ะ มันไม่เห็นชุด flare เว้ยมันเห็นแค่อาวุธ flare ซึ่งนี่คือเหตุผลเดียวที่ผมไม่เล่นมันเว้ยถ้าสมมุติว่าวันเนี้ย มันสามารถเห็นร่างชุด flare ในร่างใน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 แบบ Animal Form ของมันได้อะเนี่ยร่างลิงของมันได้ ผมจะเล่นแล้วเว้ยแต่ประเด็นคือมันไม่เห็นไงพอมันไม่เห็นมันก็ไม่มีกำลังใจเล่น ซึ่งบอกเลยว่าตัว Berserker เนี่ยโดยเฉพาะ Berserker สืบทอดเนี่ยเป็นตัวที่ฟาร์มดีที่สุดในเกมแล้วเว้ยไม่ว่าจะเป็น low tier mid tier high tier พี วี พี ก็ได้ พี วี พี war node war ปราสาทหรือจะหนึ่งหนึ่งอะผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่โคตรเก่ง โคตรของโคตรเก่งเลยอะ ซึ่ง เวลาเราหายามานาหรือว่าหาพวกของถาวรไม่ว่าจะเป็นเข็มทิศหรือแผนที่ถาวรเนี่ยตัว Berserker เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์ที่สุด แต่ก็เช่นเคยต้องพึ่งยามานา แต่ตัวเนี้ยจะพึ่งหนักหน่อยคือตัว Berserker เนี่ยเป็นตัวที่แบบ ยามานาเนี่ยสำคัญมากๆสำคัญแบบสำคัญที่สุดเลยถ้าไม่มีเนี่ยถึงกับว่าเล่นไม่ได้ ต่างจากมูซาเนี่ยที่แบบไม่มีก็ยังพอแบบยังพอเล่นได้อยู่แต่ว่า Berserker เนี่ยไม่ได้จริงสำหรับคะแนนที่ผมให้เนี่ยถ้าถ้าสมมติให้ถ้าสมมติว่าให้หกคะแนนได้เนี่ยผมให้แล้วเว้ยแต่ว่ามัน มันมีแค่ห้าดาวไงผมผมก็เลยขอให้คะแนนตัว Berserker อยู่ที่ห้าดาวครับ เอาละครับ ก็มาถึงตัวเกือบสุดท้ายละตัวที่สี่นะครับ ผมบอกเลยว่าณวันนี้ถ้าไม่พูดถึงตัวเนี้ยคงเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นตัวที่กระแสมาแรงมาก แล้วก็เป็นตัวที่ติด meta แทบจะหลาย patch ที่ผ่านมานี้ ซึ่งตัวนี้ก็คือ Wooza นะครับ โดยเฉพาะ Wooza สืบทอดนะฮะ <laughs> คือผมก็ไม่รู้จะสรรหาคำอธิบายยังไงมาบอกนะ แต่ว่าคือตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบเหมาะกับผู้เล่นใหม่มาก เพราะว่ามันมันเรียนรู้ได้ไม่ยาก ถึงมันจะกดเยอะไปหน่อย แต่ว่ามันเป็นตัวที่แบบโคตรแรง มี skill เว้นช่วงให้ให้คิดในการที่จะใช้ skill ต่อๆไปอะไรเงี้ย เห็นไหม skill พายุ โอ้โห อะไรพวกนี้มันมันค่อนข้างที่จะใช้นาน เป็นตัวที่มีดูดเลือด มีเด้งเลือดนะครับ แล้วก็แทบจะไม่ต้องพึ่งยามานาก็ได้ แต่ว่าถ้ามีก็ดีนะครับ เป็นตัวที่เหมาะสมมาก ซึ่งถ้าให้ผมให้คะแนนเนี่ย ตัวนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่ สี่ถึงห้า ดาวครับ ก็ตีเป็นสัก ห้า ดาวก็ได้นะครับ ประมาณนี้ฮะสำหรับ Wooza สืบทอดนั่นเองครับ เอาละมาอยู่กับตัวสุดท้ายของเราแล้วนะครับ ก็คือ Guardian สืบทอดนั่นเองครับ ซึ่งตัว Guardian สืบทอดนี้ ผมบอกเลยว่ามันเป็น trick นะครับสำหรับคนที่จะเล่นตัวอะไรสักตัวหนึ่งหรือว่าหาเป็นตัวหลักเนี่ย ผมบอกเลยว่า Guardian สืบทอดเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ผมคิดว่ามันเป็นตัวที่แรงแบบแรงแบบแรงโคตรๆอ่ะแล้วแบบว่ามันก็มี skill วนที่ค่อนข้างน้อยทำให้เราแบบทำให้เราเรียนรู้ได้ไม่ยากนะครับ แต่คือ Guardian สืบทอดเนี่ยข้อเสียคือการ movement ต่อกองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมมองว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่ปีเนี่ยตัวเนี้ยมันก็ไม่ค่อยที่จะโดน buff หรือว่าโดน nerf เท่าไหร่ มันเป็นตัวกลางๆครับ ถ้าใครกลัวกลัวการถูก nerf กลัวการถูก buff อะไรเงี้ยเล่นตัว Guardian ถือว่าตอบโจทย์เพราะว่ามันเป็นมันเป็นตัวที่แบบว่าคงที่อะครับ เก่งยังไงก็เก่งอย่างนั้นนะครับ ประมาณนั้นสามารถลง high tier ได้ดีมาก เพราะว่า skill ดูดเลือดมันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัว Guardian เนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่ห้าดาวครับผมประมาณนั้นครับ โอเค มาถึงบทสรุปสุดท้ายของเราแล้วนะครับ หลายคนดูคลิปนี้แล้วอาจจะเกิดคำถามมาว่า เฮ้ย พี่ครับทำไมตัวละครที่พี่ยกมาเนี่ย ในเมื่อมันสี่ดาวห้าดาวอยู่แล้วแทบจะห้าดาวทุกตัวเนี่ยทำไมทำทำไมต้องทำไมต้องแบบว่าจัดอันดับแบบนี้ด้วย ทั้งนั้นที่มันก็ห้าดาวหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าใช่ครับ จริงๆผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการจัดอันดับเท่าไหร่หรอก ผมไม่ได้เป็นนักจัดอันดับ tier list นะครับ ซึ่งบอกตรงนี้เลยว่าดาวที่ผมกำหนดขึ้นมาเนี่ย คือผมคิดมาเองเว้ย คิดมาแล้วว่าเนี่ย พวกเนี้ยมันคือตัวละคร สี่ถึงห้า ดาวในบรรดาตัวละครทั้งหมดที่มีอยู่ในเกมไปแต่ถามว่ามันอาจจะมีตัวอื่นที่เก่งกว่าไหมผมบอกได้เลยว่ามันมีครับทุกตัวที่คุณเล่นอ่ะมันเก่งหมดตัวไหนที่คุณแบบชอบอ่ะผมเชื่อว่าตัวนั้นมันก็เก่งครับเพียงแต่ว่าคุณจะต้องเข้าใจเทคนิคการเล่นแล้วก็วิธีการเล่นของมัน ที่ถูกต้องนะครับเพื่อที่ว่าจะรีดประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในตัวละครนั้นๆออกมานะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือไม่ว่าคุณจะเล่นตัวอะไรก็ตามอ่ะมันไม่สำคัญเว้ยมันอยู่ที่ว่าคุณชอบมันหรือเปล่าแล้วคุณเล่นกับมันได้นานหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณชอบมันคุณเล่นกับมันได้นานไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรอ่ะมันก็ดีทั้งนั้นแหละครับ ถ้าเกิดว่าคุณมาเล่น มาเล่น Berserker ตามคลิปเนี้ยสุดท้ายแล้วคุณไม่ชอบเพราะว่าร่างลิงของมันอ่ะมันก็ไม่เกิดประโยชน์ครับคุณก็จะอยู่กับมันได้ไม่นานสุดท้ายคุณก็จะเลิกเล่นเกมนี้ไปเพราะฉะนั้นนะครับการจะเลือกเล่นอาชีพสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ อยากเล่นอะไรอ่ะเล่นไปเถอะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคนไหนเป็นสาย meta หน่อยต้องการต้องการความเป็น meta ต้องการความแบบว่าฟาร์มเร็วๆทำของเร็วๆเพื่อไปสู้คนอื่นเนี่ยครับผมแนะนำเลยห้าอาชีพเนี้ยตอบโจทย์สำหรับ ผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งจะ เล่นเบื้องต้นนะครับเพิ่งเล่นแบบแรกๆเลยนะครับเป็นตัวที่ทำเกียร์ให้กระโดดขึ้นสูงมากๆนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ คลิปถัดไปเนี่ยผมจะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ช่วงนี้ก็พยายามฝึกตัดต่ออยู่ไม่รู้ว่า คลิปเนี้ยจะถูกใจใครหรือว่าไม่ชอบใครหรือเปล่านะสุดท้ายแล้วผมก็อยากขอฝากช่อง YouTube ของผมไว้นะครับในการกดถูกใจกดติดตามหรือว่ากดกระดิ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปทำคลิปในครั้งเนี้ยผมไม่เคยหวังเงินหรือว่าอะไรเลยเว้ยผมแค่ต้องการให้ community ของเราอะหรือว่าแบบ คนในเกม Black Desert นะครับได้รับความรู้ที่ทั่วถึงแล้วก็แบบได้รับคำแนะนำที่ดีหรือว่าคำแนะนำที่หลากหลายเอาไปปรับปรุงแล้วก็มีความสนุกแล้วก็ความสุขกับการเล่น Black Desert นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย